ปลูกเป็นพันเป็นหมื่นอีกรุ่งปีโดนคลื่นซัดหมดเลย
ตอนนี้เรามาถึงปากนครใช่ไหมเขาเรียกอะไรปากน้ำ
ปากนครอันนี้คืออ่าวปากพนังตรงนี้ก็เรียกจุดชมวิวปลายแหลมตะลุมพุกครับ
ที่เห็นสุดขอบฟ้าทางโน้นคือแหลมตะลุมพุกเหรอ
ปลายแหลมตะลุมพุก
ปลายแหลมตะลุมพุก
วาตภัยเมื่อปี 2505 นะ
วาตภัย
อ่าวปากพนังนี่เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งรัชกาลที่ 5 มาเมืองปากพนังเสด็จโดยทางเรือทีนี้มันตื้น
ตื้น
เรือเข้าไม่ได้
ครับ
เรือเข้าไม่ได้ก็มีจีนคนหนึ่งชื่อว่าจีนฮับเผยเขาบริจาคเงิน 20,000 สมัยนั้นนะให้ขุนลอกสันดรเพื่อให้เรือพระที่นั่งเข้าไปเมืองปากพนังได้
เยอะ เข้าได้
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ครั้งนี้ผมได้รับความกรุณาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์เคียงรักเกาะรุ้งนะครับ พาเที่ยวปากน้ำเมืองนคร ปากเรียกว่าปากนครนะครับ และก็แวะมาทานขนมจีนนครกัน ซึ่งเป็นร้านขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งนะครับ บรรยากาศภายในดูดีมากเลย ครับ มีไก่เฝ้าหน้าร้านน่ารัก อันนี้จะเป็นโรงขนมจีน ซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไม่ถือว่าเก่านะฮะ แต่ก็เลิกใช้ไปแล้ว เอามาจัดแสดงไว้ จัด สวนหย่อมต้นไม้ทำให้บรรยากาศดูดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ร้านนี้นะครับชื่อว่า ร้านขนมจีนริมคลอง นะครับ อร่อยจนต้องแชร์เนี่ยนะครับ เจ้าของร้านรูปหล่อทีเดียวนะครับ รูปหล่อ เขียนผิดไปหน่อยโทษ
ใช่ใช่และตรงโน้นก็จะเป็นโพงพางเห็นไหมครับที่มีขนำอยู่แล้วก็มีไม้ไผ่ปักแล้วก็เปิดประตูเป็นโพงพางคลองที่ชาวประมงใช้สัญจรเช้าๆหรือตอนเย็นแล้วก็เอาปลามาขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นตรงท่านี้แล้วก็จะมีแม่ค้ามารับซื้อ
ซื้อปลาสดๆได้เลยนะครับ
ใช่ ปลาสดส่วนหนึ่งนะด้านนู้นก็จะเป็นป่าชายเลนที่โดนลมค่อนข้างแรงมันจะโดนเซาะชายฝั่งตลอดเลยเขาก็เลยหาวิธีการเอาไม้มาปักกันการกระแทกของน้ำไม่ให้ชายฝั่งพัง
ภายในร้านนะครับก็จะทำ station เป็นมุมเคาน์เตอร์ แยกเป็นของหวานของคาว นอกจากนี้ก็ยังมีพวก ข้าวราดแกงให้ด้วยสำหรับท่านที่ชอบทานข้าวราดแกง ครับ ส่วนเส้นขนมจีนก็จะจัดใส่ปิ่นโต มีหมูสเต๊ะ มีกุ้งทอดกรอบของหวานด้วย มีมุมกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักรวมทั้งไอศกรีม ให้เด็กๆได้เลือกทานอีกด้วยแล้วก็มีมุม กระเป๋าคุณผู้หญิง ที่ทอจาก กกหรือว่าจูดนะ เราก็สั่งมาทานกันที่โต๊ะ1ชุด นะครับ ขนมจีนนี่เป็นขวัญใจของท่านที่ชอบทานผักกันเลย มีน้ำแกงหลายประเภทให้เลือก ไว้ตอนท้ายคลิปผมจะเล่าให้ฟังว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยขนมจีน เป็นอาหารของใครกันแน่ครับ
นะครับท่าน
อาจารย์สอนอยู่ราชภัฏกี่ปีครับ
ผมสอนอยู่15ปี
ราชภัฏนคร
ราชภัฏนครศรีธรรมราช15ปี
ครับตอนนี้เกษียณแล้วนะครับ
ครับเกษียณแล้วครับ
โอ้ยังดูหนุ่มแน่น
ขอบคุณมากครับเคยพานักศึกษามาปลูกป่าชายเลนแถวนี้ครับปลูกโกงกางใบใหญ่ปรากฏว่าพอปลูกเป็น400 500เป็นพันเป็นหมื่นอีกรุ่งปีโดน
อีกร้านหนึ่งครับที่จะพาเที่ยวชมวันนี้คือร้านขนมจีนครูพร อันนี้จะตั้งอยู่บนถนนสี่เลนจากท่าศาลามุ่งหน้าสิชลครับ ร้านขนมจีนครูพรนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อเชื่อว่าหลายท่านจะรู้จักเขาจะเน้นน้ำแกง ปูนิ่ม ที่สำคัญคือร้านขนมจีนครูพรเนี่ยปลอดผงชูรสและก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกด้วยครับ มีมุมกาแฟเล็กๆน่ารักอีกเช่นกันที่สำคัญคือมีข้าวหมากกาลเวลา ซึ่งขึ้นชื่อเป็นนักเกณฑ์หนาว่าอร่อย นี่เราจะดูเครื่องนวดแป้งขนมจีนยุคใหม่เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ และพร้อมที่จะทำเส้นสด ได้เลย ทันสมัยครับสะอาดสะอ้าน บรรยากาศในร้านก็ตกแต่งเรียบง่าย มีปลาคาร์ฟ ให้ดูเพลินๆครับระหว่างทานขนมจีน มีมุมกาแฟ เคาน์เตอร์แคชเชียร์ ใช้ระบบออนไลน์ เมนูให้เลือก สะดวกสบายครับ สุดท้ายอีกร้านหนึ่งตรงนี้ไม่ใช่ร้านของขนมจีนครูพรนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งผมแอบถ่ายมาเอามาต่อให้ท่านผู้ชมได้ดู เพลินๆว่าขนมจีนก็หลากหลายนะครับ ขนมจีนไม่ใช่อาหารจีน แต่เป็นอาหารไทยที่ดัดแปลงและสืบทอดมาจากอาหารมอญ ซึ่งจะเรียกว่าขนมจีน ขนมหมายถึงจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จินหมายถึงทำให้สุก ในภาษาไทยเรียกข้าวหนมต่อมาก่อนเป็นขนม การแพร่หลายของขนมจีนหรือขนมจีนในสุวรรณภูมินั้นเกิดจากวัฒนธรรมการกิน การปรุงอาหารที่พ่วงติดมากับสงคราม การกวาดต้อนชาวมอญทั้งโดยพม่าและหรือไทยมาสู่พื้นที่ประเทศไทยในปัจจุบันมีหลายยุคหลายสมัย เมื่อครั้งมอญแพ้สงครามพม่ารวมทั้งเมื่อพม่าเข้ายึดเชียงใหม่และล้านช้าง การเข้ามาของชนชาติมอญได้พกพาเอาวัฒนธรรมหลายอย่างเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการไว้ผมมวย ไว้ผมจุก ชักพระ วงปี่พาทย์มอญ รวมถึงขนมจีน ที่คนไทยเรียกว่าขนมจีน ภาคเหนือเรียกขนมเส้น กัมพูชาเรียกว่านมบันเจาะ ซึ่งก็ยังมีคำว่าหนมติดพ่วงมาด้วยเช่นกัน
ชีวิตของเรานะคะ นอกจากจะเที่ยวสนุกมีชีวิตที่เป็นสุขแล้วนะคะ เราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ติดตามเพจของเรา YouTube ของเรานะคะ เที่ยวสนุกสุขภาพดี ชีวีเป็นสุขค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ